สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่อ่างทองนะคะ รายการของคนอ่างทองค่ะ ที่จะมีโอกาสมารู้จักแง่มุมเล็กๆของอาหารการกินแบบอร่อยๆเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของคนอ่างทองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะปุ้มยืนอยู่ที่วัดท้องคุ้งค่ะ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลโพสะอำเภอเมือง สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งวัดท้องคุ้ง ซึ่งในอดีตมีที่เล่ากันว่ามีหลวงพ่อสายนะคะ มีความขลังมากในเรื่องของการทำแหวนตะกร้อทองเหลือง สามารถกันอสรพิษได้มากมายแต่สถานที่แห่งนี้ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นสถานที่ตั้งร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งมีอายุร้อยกว่าปีค่ะ เรียกว่าผัดไทยวัดท้องคุ้ง โดยการแนะนำของท่านพัฒนาการจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปรู้จักไปพูดคุยกับท่านพัฒนาการจังหวัด แล้วไปชิมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนั้น เดี๋ยวเราไปไหว้พระของวัดท้องคุ้งนี้ก่อนค่ะ ร้านนี้แหละค่ะ ที่เราจะมาเจอหัวหน้าประมวล แล้วก็มาทานอร่อยกับผัดไทยวัดท้องคุ้ง
Warm the sand where the old trees smile to the ocean. It feels like your smile is feeding the day. It's like the flowers are.
ท่านผู้ชมคะเราตอนนี้นะคะ จากหน้าวัดท้องคุ้งนะเดินมาอีกนิดเดียวค่ะ เดินเข้ามาจนท้ายวัดเลี้ยวขวานะคะ บริเวณคันดินค่ะ ก็จะเจอสถานที่ที่เรียกว่าสุดยอดอร่อย และนี่คืออาวุธประจำนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะปุ้มก็นั่งอยู่กับท่านพัฒนาการจังหวัดอ่างทองค่ะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของดีในชุมชนในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะ เรามารู้จักท่านและมาพูดคุยกับท่านนิดนะคะ ว่าหน่วยงานของท่านมีหน้าที่ดูแลอะไรก่อนจะพาพวกเรามาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับปุ้มสวัสดีครับ
พี่ประมวลคะรบกวนนิดนะคะ มีผู้ชมหลายคนถามทางรายการมานะคะว่าในส่วนของพัฒนาการหรือว่าสำนักงานของพี่เนี่ยดูแลอะไรเห็นงานออกอากาศบ่อยมากๆเลยค่ะ
สำนักงานเนี่ยเราเรียกว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับในส่วนของภารกิจก็คืองานของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ทำงานด้านนโยบายของรัฐบาลอย่างเช่นงานเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นที่เรียกว่า โอท็อป งานกองทุนหมู่บ้านอันนี้ก็เป็นงานของรัฐบาลเขาอีกส่วนหนึ่งเราทำงานของกระทรวงนะครับกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องความสมานฉันท์ของคนในพื้นที่ งานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คืองานของผู้ว่าราชการจังหวัดเขานะครับเขามีนโยบายอย่างไรเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่พื้นที่
อืม
ที่จะเข้าไปทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาในพื้นที่
ใช่ครับใช่ใช่
กลับมาที่ร้านนี้ค่ะพี่ประมวลทำไมถึงพาปุ้มมาในวันนี้คะ
โอ้ปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าถ้าเราเนี่ยคนอ่างทองเนี่ยเวลาเขาจะทานอาหารง่ายๆ
ค่ะ
เขาอย่างเช่นอาหารง่ายๆก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก็ถ้าบอกว่าไปกินวันนี้กินง่ายๆกินแบบสบายๆก็คือกินของอร่อยก็กินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยถ้าพูดถึงผัดไทยก็พูดถึงผัดไทยท้องคุ้งวัดท้องคุ้ง ไม่ต้องบอกนะครับว่าไปยังไงมายังไงราคาเท่าไหร่ไม่ต้องเป็นที่รู้จักนะครับเจอกันที่วัดผัดไทยท้องคุ้งก็จบเลยนะครับก็ทุกคนก็มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าแล้วก็มาได้บ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยอร่อยมากเนื่องจาก มีมานานนะเป็นสูตรดั้งเดิมกระบวนการผลิตสะอาดแล้วก็เดินการเดินทางเนี่ยก็ สะดวกนะครับสะดวกมากๆมาแล้วมาที่นี่แล้วได้รสชาติได้รสชาติ
ผมยังไม่เชื่อค่ะเพราะว่าผมยังไม่เคยมาค่ะแล้วเพิ่งมาหนนี้หนแรกนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมคะเราจะไปลุยกันในครัวนะคะว่าขั้นตอนที่เขาบอกว่ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีนั้นสูตรดั้งเดิมนั้น นั่งอยู่ตรงนี้นะคะกลิ่นควันฟืน
ฟืน
นะคะหอมมากเราไปดูนะคะว่าสูตรดั้งเดิมของเขาที่เรียกว่าติดปากติดใจของคนนั้นเป็นเราไปลุยกันในครัวเลยค่ะ
I guess it's love, what I'm feeling. My heart, you blow my eyes. I guess it's love, what I'm feeling. My heart, you blow my eyes. I guess it's love, what I'm feeling. My heart, you blow my eyes. I guess it's love, what I'm feeling. My heart, you blow my eyes. I guess it's love, what I'm feeling. I guess it's love, what I'm feeling. I guess it's love, what I'm feeling.
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราไปลุยกันในครัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นผัดไทยจานเล็กๆจานนี้ก็บอกสิบแปดบาทเองนะคะแต่ถ้าห่อไปก็สิบเพิ่มอีกสองบาทค่าใบตองค่ะ ความหอมของท่อนฟืนนั้นคือทำให้บรรยากาศเป็นธรรมชาติร้อยกว่าปีนะนะคะ หลังจากที่เราไปลุยในครัวแล้วเราเห็นนะคะว่าคุณป้านะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาปรุงด้วยมือของเขาเองทุกอย่างเรียกได้ว่าต้องเสร็จจากในครัวแทบจะเรียกไม่ต้องปรุงอะไรอีกและตอนนี้นะคะคุณป้าวงเดือนนะคะก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะจะมาคุยในเรื่องของเคล็ดลับต้นตำรับและมีอะไรที่เป็นจุดเด่นหัวหน้าประมวลคะอยากให้ประมวลแนะนำคุณป้านิดนึงค่ะแล้วมาพูดคุยกันว่าจานนี้อร่อยยังไงบ้างค่ะ
ผัดไทยท้องคุ้งนะครับนี่แหละครับฝีมือนะครับของคุณป้าเขา
คุณป้าคะสวัสดีค่ะ
ครับคุณป้าครับ
ผมอยากถามคุณป้านะคะว่า จุดเด่นของผัดไทยของคุณป้าจานนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เครื่องปรุงปรุงเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเราทำสะอาด
ค่ะ
ถูกหลักอนามัยแบบว่าเออสาธารณสุขเคยมาตรวจแล้ว ก็ไม่เจอสารพิษเพราะว่าเราแช่ถั่วงอกนี่เราแช่เป็นหลายหลายชั่วโมง
อืม
ค่ะ
ต้นผักอะไรเนี้ยทุกอย่าง
ตกลงว่าเราเราคั่วถั่วเอง
คั่วถั่วเอง
คั่วพริกเอง
พริกเอง
คั่วพริกเองแล้วมีมะเฟือง
ค่ะ
มะเฟืองเป็นองค์ประกอบ
อืม
ก็แบบเป็นแบบสูตรโบราณแล้วก็
สูตรโบราณต้องใช้ฟืนแล้วเครื่องของผัดไทยแบบโบราณครบเครื่องไหมครับ
ครบค่ะ
ครบเครื่องนะครับเป็นเป็นผัดไทยโบราณจริงๆถึงได้บอกว่าบรรพบุรุษ
ผัดไทยโบราณนะคะ
มีมานานนาน
นานแล้วค่ะ
นานมามาจากใครอ่ะ
คุณป้าเป็นเป็น
จากจากคุณชวด
โอ้มาจากชวดเลย
ค่ะ
เป็นลำดับรุ่นที่เท่าไหร่คะ
ชวดลงเรือก่อน
ค่ะ
รุ่น
ลำดับรุ่นที่เท่าไหร่ของของคุณป้าเนี่ยค่ะที่ที่สืบทอดของการทำผัดไทยมาเนี่ย
ชวดแล้วมายายแล้วมาแม่แล้วมาฉัน
สี่นะคะเป็นรุ่นที่สี่แล้วค่ะท่านผู้ชมเรียกได้ว่ายังคงความอร่อยและก็สูตรดั้งเดิมนะคะ
แต่ตอนนี้คงจะเป็นรุ่นที่ห้าแล้วลูกจบปตรีมาแล้วก็มาช่วย
เอาแน่ได้ถ่ายทอดไว้ให้ลูกด้วย
รุ่นที่ห้านะคะ เรียกได้ว่ามรดกล้ำค่านะคะคืออาชีพนี้นะคะ ทีนี้ท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราก็พาท่านผู้ชมมา ทานผัดไทยนะคะมารู้จักคุณป้าอยากให้คุณป้าเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงนะคะว่า ทำไมถึงได้มาสืบทอดและมีการเปลี่ยนแปลงสูตรบ้างไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อืม
ป้าวงเดือนนะครับอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เกิดที่นี่
ค่ะ
ได้รับการถ่ายทอดผัดไทยที่นี่
ตั้งแต่เล็กๆนะคะ
และกำลังจะถ่ายทอดให้ลูก
ค่ะ
เป็น ลำดับที่
ห้า
ห้าต่อไป
ที่ห้า เขาทำได้แล้ว
แล้วลูกลูกจะทำอร่อยไหมป้า
อร่อยค่ะ
อร่อยนะลองลองชิมฝีมือลูกหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ลองแล้วนะครับลองแล้ว
คุณป้าคะมีคำถามเลยค่ะที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะแล้วก็วันไหนมีปิด
เปิดสองโมงค่ะ เปิด
สองโมงคือ
เปิดสองโมงเช้า
แปดโมงเช้านะคะ
แล้วก็เลิกสามโมงเย็น
ค่ะ บ่ายสามโมงนะคะสิบห้านาฬิกาค่ะ
วันหยุด
วันหยุดไม่มีค่ะนอกจาก
วันหยุด
ค่ะ
ว่าจะไปหาหมอหรือว่าเพื่อนบ้านให้ไปช่วยงานอะไรอย่างนี้ครับหยุดค่ะ
อ๋อหยุดโดยไม่ไม่ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมาย
อืม
แล้วจานสิบแปดบาทเนี่ยพอมีกำไรไหมคะ
ก็ได้บ้างเล็กน้อยคือเราอยู่บ้านเราไม่ต้องเช่าที่
อืม
แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอะไรมันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ
หนูถามนิดนึงค่ะสิบแปดบาทนี่รวมผักพวกนี้ด้วยเหรอคะรวมเครื่องเคียง
ด้วยค่ะด้วย
รวมทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าหัวหน้าคะผมต้องขอบคุณมากค่ะพามาทานของอร่อยแล้วยังถูกอีกต่างหาก
ครับก็คิดว่าที่นี่เป็นการทานอาหาร เขาเรียกว่าแบบไทยๆและ
แล้วก็ไอ้
อร่อย
น้ำก็สิบห้าบาท
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
เตี๋ยวหมู
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วย ค่ะ
เตี๋ยวต้มยำอร่อย
ค่ะอยากให้หัวหน้าเชิญชวนคนอ่างทองของพวกเราเนี่ยค่ะมาทานของคนอร่อยของอร่อยของคนอ่างทองเนี่ยค่ะ
ก็บอกพี่น้องคนอ่างทองนะครับใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็ต้องมานะครับแล้วก็ที่นี่ของอร่อยจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเอ่อก็ช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับผัดไทยท้องคุ้งเป็นผัดไทยที่มีคู่จังหวัดอ่างทองมานับร้อยปีแล้วอร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกสาระหนึ่งของรายการสั้นๆที่นี่อ่างทองนะคะรายการเพื่อคนอ่างทองแนะนำเรื่องของอ่างทองเป็นมุมอร่อยๆของเด็ดๆนะคะในทุกมุมทุกแง่ของคนอ่างทองค่ะซึ่งในสัปดาห์หน้านะคะปุ้มจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหัวหน้าส่วนราชการคนไหนต้องติดตามค่ะและท่านจะพาทีมงานเราไปรู้จักในมุมไหนนั้นพบกับรายการที่นี่อ่างทองได้ไหมสำหรับวันนี้นะคะปุ้มนะคะพี่ประมวลกับคุณป้าวงเดือนลาไปก่อนพร้อมกับผัดไทยจานอร่อยๆที่วัดท้องคุ้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ